สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของครูน้ำตาล คุณครูน้ำตาลก็ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่องที่มีทั้งความรู้ความสนุกสาระเต็มไปหมดเลยนะคะ ในแบบฉบับของอนุบาลนะคะ วันนี้เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณครูน้ำตาลมีเพลงสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ ชื่อเพลงว่า เจ็ดวันเจ็ดสี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสิ่งอะไรบางอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ วันจันทร์ สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์ สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์ สีม่วงนะคะเด็กๆ
มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเพลงที่คุณน้ำตาลนำมาฝาก หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วัน และยังมี เจ็ด สีอีกนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณน้ำตาลมีหนึ่งคำถามอยากจะถามเด็กๆนะคะ ถามว่าในวันที่เด็กๆมาดูคลิปของครูน้ำตาล เป็นวันอะไรเอ่ย เป็นสีอะไร ช่วยบอกครูน้ำตาลด้วยนะคะ วันนี้ครูน้ำตาลต้องไปแล้ว ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชม และที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ